สวัสดีค่ะ Gender React ค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ช่วงนี้เห็นหน้าบ่อยหน่อยนะคะ เพราะว่ามีซีรีส์ยูริ on air เยอะนะคะ วันนี้เราจะมา Reaction กับ Lucky My Love รักนี้มากับดวง EP ที่ 3 แล้วนะ เรามาลองดูกันว่าคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในที่ทำงานในออฟฟิศของคุณเวลาแล้วก็นับดาวนะคะ คราวที่แล้วเห็นไปออกเดทกันใช่ไหมมาดูต่อกัน
9 โมง9 เท่ากันใช่ไหม
ค่ะ อาสายใหม่มาแล้ว
น้ำต้องท่วมกรุงเทพแน่เลยอ่ะ
เฮ้ยเขาเดินจูงมือกันเข้ามาว่า
จะมากินข้าวเหรอ
เขาไม่กลัวเพื่อนร่วมงานเห็น
อ้าววันนี้มาด้วยกันเหรอคะเนี่ย
เปล่าเจอกันหน้าออฟฟิศนี่แหละ อะไรคะเจ้
ฉันว่ามัน
เขาจูงมือกันทำไมอ่ะ
แกดูสิวันนี้เหมือนมีคนใส่เสื้อคู่นะ
เสื้อคู่อะไรแค่สีเดียวกัน
ไหนอะเจ๊
สายไหม
สายไหม I love you
พอกันเลยทั้งคู่เนี่ย วันนี้สีมงคลมันสีดำ
ลูกค้ามาแล้วค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเสื้อไม่เห็นมีอะไรเลย
ขอบคุณมากครับ
หล่อแล้วค่ะ
ทำหน้าเป็นตัวร้าย
สรุปยังไง
อะไรยังไง
นี่แสดงออกขนาดนั้นน่ะยังจะมาปากแข็งอีกเหรอ
ก็มันไม่มีอะไรจริงๆนี่หว่า
หรือว่ารักไปแล้ว
รักบ้าอะไร แกก็รู้ว่าฉันไม่รักใคร
คุณเว
ไม่รักใคร
ถ้าแกเนี่ยเจอคนที่ใช่อ่ะเดี๋ยวเขาก็ทำให้แกหายกลัวเองนั่นแหละ
เดี๋ยวนะคือจีบแต่ไม่รักใครจีบเฉยๆอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าถ้าไม่ใช่จริงๆอ่ะขอได้ปะ
กลับไปได้แล้ว
นี่ลูกค้านะไล่อีกแล้วเหรอ แต่ก็อย่าลืมแล้วกันนะ
ลืมเลย
ก็ถ้าไม่เอาอ่ะขอไง
มันคนหรืออะไรขอจีบเฉยๆ
ไปแล้ว
คุณเวลานี่เก่งสมกับที่เขาลือกันไว้จริงๆนะครับ
ไม่หรอกค่ะเวก็แค่ตั้งใจทำทุกอย่างให้เต็มที่
แหมสวยแล้วเก่งขนาดนี้มีแฟนหรือยังคะ
ยังค่ะ
เหมือนผมเลยครับ ยังไม่มีแฟน
บอสก็จีบหัวหน้าทีมก็จีบ เรามันสวยนับดาวเรามันสวย
ผมเมาแล้วแน่ๆเลยอะเรามาชนแก้วฉลองกันดีกว่าครับ
ได้ไหมคะ
ทำไมเมาแล้วถึงต้องชนแก้วฉลอง
มาเจ้สายไหม
คุณนับดาวครับ
คะ
คือว่าผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณนับดาวครับ
เออ เรื่องอะไรเหรอคะ
ผมคิดว่า คุณนับดาวคือคนที่ทำให้เวลาของผมเดินไวขึ้น
คุณนับดาวคือคนที่ทำให้เวลาของผมเดินไวขึ้น
ฮะอะไรนะคะ
เพราะว่าเวลาที่อยู่ใกล้คุณเนี่ย ผมมีความสุขมากจนอยากหยุดเวลาไว้ คุณคือสิ่งดีๆในทุกๆวันที่ผมอยากเจอ ผมก็ พยายามหาคำตอบให้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ และคำตอบที่ได้ก็คือ
สารภาพรักเลยค่ะ
ผมชอบคุณนับดาวครับ
โอเค ใส่ใหม่ได้ยินหรือเปล่า
จะเป็นไปได้ไหม ถ้าเราจะลอง
โอ๊ย โอ๊ยบอสค่ะ
บอสจีบว่าบอสจีบ
ปวดหัวมากเลยอ่ะ
คุณซินดี้คุณเมามากเลย
ใช่
เอาสายไหม
อ๋อใส่ไหม
สายไหม
กำลังสนุกเลยเนี่ย
ดูแล
แกงนี้เมากันประหลาดมาก
โอเคโอเคกลับดีๆนะ
โอ๊ยบอสค่ะปวดหัวจังเลยอะค่ะกลับบ้านกันดีกว่านะคะ
แต่ละคน
โอเคครับ ถ้างั้น ผมฝากนับดาวด้วยนะครับคุณเวลา
ไปกันนะคะไปกันนะคะเรื่องของ
อ้าวแล้วทำไมบอสต้องไปส่งคุณเลขาล่ะ
ไหวไหมเนี่ย
เมากันแปลกจริงๆบริษัทนี้ น่ารัก
กลับบ้านกันนะ
นี่ไงซีนตอนต้นเรื่องนะคะ ฉากขายซีนเปิด เนี่ย ท่าถอดเสื้อเขาเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะอ่อยกันอยู่เนาะ เดินจูงมือกันแล้ว
จะทำอะไรอ่ะ
แต่เขาเมานะ
ก็แค่
แล้วไงคะได้กันไหมคะ
ตื่นแล้วอุ่นอีกทีนะคะ เมื่อคืนขอบคุณนะที่ดูแล
ไม่ได้มั้งใช่ไหมไม่ได้ได้กันใช่ไหม
ทำไมวันนี้มีพ็อปอะทรงผมก็แปลกๆไปทำอะไรมาปะเนี่ย
ก็เหมือนเดิมนะ
เหมือนตรงไหนเจ๊เอาดีๆ
ยาวมาก
ยาวเหรอ
ยาว
ผมยาวสวย
19 นิ้วเลยนะ
ผมทิพย์เหรอ
อุ๊ย แกอย่าเมาไปฉันนั่งวินมาเมื่อเช้าอ่ะมันร่วงไปตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ยฉันก็เลยหาที่คาดผมมาใส่เนี่ย
เดี๋ยวเจ๊น่าจะคาดตั้งแต่จากบ้านมันจะได้ไม่ปลิวหลุดไป
เนี่ยแกนี่มันเหมาะกับการสารแหน่จริง
ๆเขาคุยอะไรกันเนี่ย
เสียหาย
ลืมเรื่องผมฉันไปก่อนฉันมีเรื่องจะเมาจ้ะ ฉันเห็นเย็นนับดาวเพื่อนเหล่านี้ลงมาจากคอนโดคุณเวจ้า
ก็คือเมื่อคืนพากลับไปคอนโดคุณเวไม่ได้เอากลับไปส่งบ้านแล้วก็จูบกันไม่แน่ใจว่าได้กันไหมเหมือนจะไม่ได้ใช่ไหมทำไมเพื่อนที่ออฟฟิศถึง ไปเห็นหน้าคอนโด
เจ๊หนูก็ไม่อยากจะเมาหรอกนะหนูก็เห็นเขาที่ร้านกาแฟวันนั้นน่ะ หนูว่าเขามาด้วยกันนะจริงๆเขามาด้วยกันทุกวันนะเจ๊ไม่มีใครไม่เห็นหรอก
ฉันว่าฉันรู้คนเดียวในเรื่องนี้
เจ๊ก็รู้
อุ้ยอุ้ยชาวบ้านหนึ่งมานี่ฉันมีเรื่องจะเมา
อะไรอ่ะ
แกรู้ไหม
ชาวบ้านหนึ่ง
เย็นนับดาวอ่ะกับคุณเวย์เขาติ๊กติ๊กติ๊กกันแล้วนะ
อ้าวนับดาวไม่ได้เป็นแฟนกับบอสพีเหรอ
แกไม่รู้อะไรสักแล้วแกรู้ไม่จริง เล่าไปสิแกนี่รู้ทุกเรื่อง
เอ้าเจ๊
เหมือนซีนแบบ
เล่าให้หนูฟัง
improvise เมามอย
ไหนเล่ามาซิยังไง
ขายเพื่อนละ
โอ๊ย อะไรของฉันมาเนี่ย
ไหมอ่ะ
ฉันชอบคุณเวงจริงเหรอ
เอ้า
แล้วบอสพีมล่ะ
ผมคิดว่า คุณนับดาวคือคนที่ทำให้เวลาของผมเดินไวขึ้น
ก็คือได้ยินอยู่ที่เขาสารภาพรัก
ชอบคุณนับดาวครับ
โอ๊ยอะไรวะเนี่ย
เราสวยไงลูก เราสวยไงเออ คนนี้สวยมาก จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP 3 คือการที่มันเป็นตอนสั้นๆน่ะแบบไม่ถึง 20 นาทีอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันก็แอบลงลึกหรือว่าพาเรื่องไปได้น้อยเหมือนกันเนาะคราวนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวลอง recap ซิมีนับดาวรู้แล้วว่าบอสพิมก็ชอบตัวเองอ่ะโดนสารภาพรักเมาก็เลยได้ไปจูบกับคุณเวมีเพื่อนคุณเวที่เป็นลูกค้าที่แบบมาแสดงให้เห็นว่าชอบนับดาวเหมือนกันนะสวยเลือกได้นะแต่อย่างอื่นก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่คือตัว love scene นะคะเรารู้สึกว่ามันเฉยๆสำหรับเราเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเห็นมาหลายรอบแล้วมันเห็นมาตั้งแต่ในตัวอย่างเห็นตอนเปิดเรื่องเห็นซ้ำไปซ้ำมาอะไรแบบเนี้ยก็น่ารักดีมีความคาดหวังว่าจะเห็นความลึกของตัวละครหรือว่าเห็น motivation ของตัวละครมากกว่านี้อีกนิดนึงในครั้งหน้าๆนะคะแต่ก็เป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมค่ะเป็นกำลังใจให้คนทำด้วยนะคะ KJN Idol Studio เนาะทำงานต่อไปนะคะเราจะรอดูรอเชียร์ซีรีส์ยูริทุกเรื่องต่อไปค่ะถ้าเกิดว่าสนใจคอนเทนต์ของเราที่เราพูดถึงเรื่องความหลากหลายทางเพศความเท่าเทียมเป็นธรรมทางเพศผ่าน pop culture ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นหนังละครซีรีส์อนิเมะมวยปล้ำเพลงอย่างเงี้ยค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราไว้ด้วยนะคะแล้วเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ